โชคดีอย่างนะเขาก็จะดูแลดีกว่ารถบ้านๆปกติโดยทั่วไปเป็นพิเศษใช่ไหมครับ แล้วพวกนี้เขาขับเนี่ยเขาก็มีทักษะอยู่แล้วเพราะเขาชอบไงเขาก็เรียนรู้มันด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีโรงเรียนไหนสอนแต่งรถเนาะเออแต่ก็รู้ศึกษาหาข้อมูลเอาเองนะฮะแล้วก็อะไรใส่แล้วดีอะไรใส่ทำให้รถแรงอะไรทำให้รถหล่ออะไรช่วยเรื่องคุณภาพรถยนต์ไม่เป็นเขม่ารถวิ่งสะดวกหายใจดี torque ดีแรงเยอะก็ <coughs> มันก็อยู่ที่ แนวคิดของเจ้าของรถณปัจจุบันนั้นแหละครับ ว่าเขาอยากจะให้รถเป็นยังไงก็เหมือนคันที่เห็นเนี่ย บางทีเราดูแค่รูปเราก็เดาไปได้ถึงวิธีการใช้รถของเขาแล้วนะ นี้มันตรงใจเราไหมล่ะ บางทีเราแน่นอนเห็นรถครั้งแรกมันต้องสีสันรูปร่างสะดุดตาก่อนใช่ไหมฮะ เริ่มทีแรกสีโดนไหมอ่ารถล่ะโหลดหรือเปล่าหรือว่ายกสูงใช่ไหมแล้วใส่ล้ออะไรล่ะล้อแบรนด์เนมไหมหรือล้อธรรมดาแต่เผอิญฉันชอบว่ะล้อสิบห้าล้อสิบเจ็ดนี่ก็ basic ของรถเก๋งแล้วใช่ไหมฮะถ้ารถกระบะก็ต้องยกสูงยางสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสามอะไรก็ว่ากันไปวางคานไหมเนี่ยใช่ไหม อ้าวสีภายนอกดีก็ประหยัดแล้วไม่ต้องไปเก็บงานนี่เก็บงานต้องมีสองสามพันถึงห้าพันทำสีใหม่ก็ซัดไปหมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่นก็ว่ากันไปใช่ไหมอ้าวภายในล่ะของเดิมไหมถ้าของเดิมสภาพยังดีไหมถ้าเป็นเบาะกำมะหยี่ขนยังฟูป่ะหรือเขาหุ้มมาถ้าหุ้มหนังมาอ่ะก็แสดงว่าเบาะก็ยังโอเคใช่ไหมฮะอ่าสภาพแล้วอะไรเครื่องยนต์ช่วงล่างอันนี้ต้องไปทดสอบทดลองสตาร์ทรถติดเครื่องลองวิ่งดูนะก็อย่างสภาพรถคันที่ท่านเห็นเนี่ยมองผ่านแวบแรกเนี่ยถ้ามันผ่านปุ๊บนะดูรูปให้ครบทุกรูปเลยนะระหว่างดูนี่ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยเลยนะเอาจริงนะช่องดีๆอย่างนี้นะครับกดเข้าไปเถอะรถดีๆมีมาเป็นประจำนะพอดูเสร็จดูรอบๆเสร็จปั๊บอ่าเจอราคาอ้าว ราคาอย่างนี้พลาดได้ยังไงพลาดไม่ได้ก็ต้องติดต่อหาเจ้าของถูกปะถูกปะใช่ไหม ก็ลองนัดกันดูครับไปทดสอบทดลองรถกันจริงๆใช่ปะอ่าไปดูเผื่อไปพูดคุยเอ้ยมีอะไรความคิดเห็นเพิ่มเติมก็จัดไปดิใช่ปะล่ะนะ